ใช่ครับหอบรับประทานครับ
เออมันสถานการณ์ตอนนั้นคืออะไรยังไงคะทำไมเราถึงต้อง
เออ
คือไม่มีอะไรคือพี่ไอติดต่อกันประมาณ
แอดมิด
อืม
2 อาทิตย์
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เนี่ย ได้ฟามิก้าช่วยไว้คือไอจนเจ็บกล้ามเนื้อ2เส้นเนี้ย
ค่ะ
เจ็บก็ต้องแปะแปะนอนกลับมาทำงานก็แปะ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 แล้วมันไม่เลิกไอ
เออ เออเออ
ค่ะ
อืม
คือไม่เลิกไอสักทีแล้วก็เฮ้ยไม่ไหวแล้วคือทีแรกอะในใจคิดว่าสงสัยจะเป็นถุงลมโป่งพอง
อ่า
ก็ไปเลยว่าวันนั้นทำงานเสร็จไปเลยไปหาหมอ
อืม
ก็เขาก็เช็คหมดโดนกักตัว1
อืม
คืนโชคดีที่ไปตอนคืนเพราะว่าวันนั้นถ่ายมาสเตอร์คีย์เสร็จ
อ๋อ อืม
5 ทุ่ม ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็5 ทุ่มกว่า เขาก็จับเราแยกเพราะมีอาการไอก็ไปตรวจโควิด
อืม
อ๋อโดน
ตรวจโควิดเขาก็กักบริเวณเลยเข้าไปอาคารที่ไม่ให้ใครเยี่ยมเอารถ
เออ เออ
พยาบาลรับจากตึกหนึ่งไปตึกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปอยู่ในนั้นแล้วพอดีวันนั้นอ่ะมันมีเขาเรียกว่ากะที่เขาตรวจโควิดมาพอดีตอนเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นผลออกมาประมาณตี
อืม
2พี่ก็รู้แล้วพี่ไม่เป็น
เออ
เช้าพี่ก็เลยได้ย้ายออกมา
อืม
นะครับอันนี้ก็คืออาการส่วนตัวเป็นโรคที่ ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับถามว่าดูแลตัวเองไหมเป็นคนดูแลตัวเองแต่เราเป็นคนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะ
เออ เออ อืม
มันก็ยากแก่การที่เราจะทิ้งเขาอะแต่ตอนนี้ก็พยายามคือเอา
อืม อืม
สร้างบ้านให้หมาหลังหนึ่งข้างนอกบ้าน
อืม
กำลังทำโรงแรมแมวให้แมวไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เออ
คือ
เพราะแมวก็เยอะใช่ไหมคะ
คือใช่มันอยู่ในบ้านยังไงมันก็แก้อาการนี้ไม่ได้ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเอง
เออยิ่งอย่างครั้งนี้
ก็เลยก็กลายเป็นการลงทุนไปอีก
อีกระดับหนึ่งไปเลย
ไปก็เอาก็ทิ้งเขาไม่ได้อยู่ดีทิ้งเขาไม่ได้อยู่ดีก็ทำมันไปเลย
เออเออ เออ
เออคือเหมือนเป็นโรคประจำตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเริ่มจากภูมิแพ้แล้วมันมาหนักตอน2
เออ
เดือนที่แล้วที่ PM เข้า
อ๋อถ้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับที่ใส่หน้ากากใส่อะไรกันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีผมว่าในอนาคตน่ะถึงแม้ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดอ่ะ
เจอฝุ่นเลย
ผมว่าใส่กันเถอะ เพราะเราก็ไม่รู้อีกว่าโควิดจะกลายพันธุ์ไหมไวรัสใหม่จะมาอีกไหมกับ2
อืม
PM 2.5 มันมีโลหะหนักอยู่ในอากาศด้วยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเข้าไปในเลือดเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีที่สุดเราก็ใส่หน้ากากกันไว้นะครับหน้ากากที่ได้มาตรฐานหน่อยนะก็เลือกกันอันนี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองที่ดีที่สุด
อืม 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 อืม
อย่าเลิกใส่เลยผมว่านะถ้าว่างจำเป็นก็ ใส่ไปถ้าไม่จำเป็นก็ค่อยถอดหรือถ้าจำเป็นที่ต้องเปิดหน้าเปิดตาพูดก็ค่อยถอดแต่ว่าแนะนำให้ใส่เพราะแม้กระทั่งในสตูดิโอเนี่ยอย่างสตูดิโอของ
อืม อืม
Thunder เนี่ยมัน27 ปี
อืม
27 ปีในสตูเนี่ยฝุ่นเยอะมากโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เพราะเขาจะ clean up ทีนึงก็5 ปี 6 ปีฝุ่นเยอะมาก
อืม
แล้วเนี่ยมันเกิดอาการอย่างเงี้ยมันก็เกิดมาจากสถานที่ที่เราไปอยู่ทำงานนี่แหละ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทุกอย่างอ่ะต้องระมัดระวัง
อืม
นะแล้วผมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วไงมันก็เลยเป็นหอบหืดได้ง่าย
เออ เออจริงๆอย่างตอนที่แบบคุณหมอว่าให้เข้าตรวจเรื่องของโควิดในตอนนั้นกังวลไหมพี่
จริงๆถามว่ากังวลไหมไม่กังวลนะ
เออ
ไม่ค่อยกังวลเพราะว่าเราเป็นคนระวังตัว
อืม
นะครับแต่ถ้าพลาดมาก็ต้องยอมรับ
อืม
คือน้องนึกออกไหมว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ได้เลยว่าตรงไหนจุดไหนเราเผลอตัวเมื่อไหร่
อืม
คนที่เขามีเชื้ออยู่ เขามาไอมาจามทิ้งไว้ตรงไหนมือเราไปแตะเราเผลอมาขยี้ตาเขาถึงบอกให้ล้างมือกันบ่อยๆเพราะว่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่มันติดเยอะที่สุดมันไม่ใช่น้ำลายเพราะตอนนี้คนมันกันกัน
อืม เออ
ไอ้ที่ติดส่วนใหญ่คือขยี้ตาสัมผัส
เออ
นะเอาเข้าปากเข้าจมูก
อืม
แล้วคนไทยอ่ะเดี๋ยวเผลอก็แคะหูเดี๋ยวเผลอแคะขี้มูกเดี๋ยวเผลอก็ขยี้ตาเพราะฝุ่นเรามันเยอะอยู่แล้วไง
อืม เออ
อะไรเข้าตาปั๊บก่อนอื่นเลยขยี้ก่อนอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้การแตะการสัมผัสอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นล้างมือบ่อยๆไอ้เจลที่เป็นหลอดที่เป็นเล็กๆพกติดตัวไว้ล้างมือบ่อยๆ
อืม อืม
บางทีนะนึกขึ้นไหนก็บีบล้างขึ้นรถก็ พวงมาลัยก็ลูบๆไว้ก่อน
เออพอเกิดแบบนี้ขึ้นหลังจากนี้ panic ขึ้นไหมครับพอเราจะต้องออกไปไหนทำงานที่ไหนเออ
เราระวังคือเป็นคนระวังตัวตั้งแต่เชื้อโควิดยังไม่ค่อยระบาดในประเทศไทยนะ
เออ เออ
พอพูดมาเราก็กลัวแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นเชื้ออะไรที่เราไม่รู้เลยเหมือนกัน
อืม อืม
ก็กลัวมันก็เหมือนกับคนที่กลัวเอดส์สมัยแรกๆอ่ะ
อืม
นึกออกไหมมันระวังหมดอะอะไรที่เราไม่เคยระวังเราก็ต้องระวังก็กลัวไปหมด อันนี้ก็เหมือนกันมันก็เป็นโรคใหม่
อืม
เราก็ต้องคอยระวัง
ดูแลตัวเองมากขึ้น
แล้วเนี่ยเห็นไหมมันกลายพันธุ์แล้วคราวที่แล้วเรามีเชื้อมาสารพัดเชื้อแล้วนะเชื้อไวรัสเนี่ยแล้วมันก็เปลี่ยนยี่ห้อมาเรื่อยเลย
อืม
เพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็ต้องเตรียมรับมือเราต้องเจอมันอีกเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพการป้องกันตัวเอง ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
การรักษาเนี่ยผมว่า มันเป็นปลายเหตุละ
อืม
ป้องกันเนี่ยสำคัญที่สุด ผมก็เชื่อมั่นนะว่าคนไทยหลายๆคนเป็นแบบผมแล้วล่ะ ก็ยังคงในอนาคตก็ยังคงใส่ หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตรงนี้กันต่อ
อืม อืม
หลายคนก็ยังบอกว่าพี่นีโน่ก็ยังแบบดูด
เอีอยังดูดีอยู่เลย
อะไรอย่างนี้เออแบบ หน้าตาแจ่มใส
พยายาม
เออ
อะไรอย่างนี้
ก็โชคดี
เออ
ว่าเราเป็นคนออกกำลังกายหนักไม่ได้เพราะเป็นหอบหืด
เออ
อ่าก็เป็น
มันก็ใช้วิธีการออกกำลังกายเบาๆได้เท่านั้นว่ายน้ำเดิน
เออ เออ
ตีแบดก็ตีคู่ตีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเบาๆคือเป็นคนออกกำลังกายไม่หนักแล้วเดี๋ยวนี้คือเป็นให้มันให้หัวใจมันทำงานเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
ให้หัวใจให้กล้ามเนื้อมันทำงานแต่ไม่หนัก
อืม
คือให้ไปวิ่งกับพี่ตูนอย่างเงี้ยกิโลนึงก็หงายท้องตายไปแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่มีแรงแล้วล่ะ
เออ
ใช่ไหมแล้วมันหนักเกินไปสำหรับชีวิตเราแล้วเราก็มีอยู่พักหนึ่งคือ กินเที่ยวอย่างเดียวเลยกินเที่ยวทำงานกินเที่ยวทำงานมา
อืม
7-8 ปีไม่ได้ออกกำลังเลย
อืม
ถ้ากลับไปออกกำลังกายหนักๆเนี่ยบางที หัวใจเราอาจจะทำงานมากเกินไปก็ได้
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้น ผมว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆฝึกเนี่ยอย่างผมพยายามจะเดินให้ได้วันละ 19,000 ทุกวัน
อ
อ๋อเคล็ดืลับทางนี้
ม
ครับ 19,000
มีแบบพึ่งคุณหมออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะแบบ
เออ
ถ้าศัลยกรรมไม่มีแ
ตัวช่วยอะไร
อ๋
ต่ว่าถ้าทำ
เออ
อ
anti aging เคยทำมาครั้งหนึ่งเมื่อสัก
อ๋อ
4-5 ปีที่แล้ว
เออ
มันทำยังอะไรยังไงอะคะแบบ
anti aging ก็จะเป็นการตรวจเลือดกับน้ำลายทั้งหมดแล้วก็ไปเช็คโครโมโซมเช็คยีนเรา
อ๋อ อืม
ว่า เรามียีนมีโครโมโซมดีเด่นด้อยอะไรตรงไหน
อ่าอ่าค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็จะใช้
อืม
วิตามินที่สามารถช่วยเหมาะสมกับเลือดเหมาะสมกับ
ตรงจุดอะไรอย่างนี้
อืม
ตัวเรา
อืม
เออ
ในการดูแล
เออ
สุขภาพ
เออ
นะครับก็ทีแรกก็เป็นปรุงมาเองหลังๆพูดได้ใช่ไหมวิสตราพูดได้ใช่ไหม วิสตราพูดได้ปะ โอเค หลังๆก็ ดู ลักษณะของวิตามินที่เราทานนะ
เออ
ก็
เจอ
พอเจอสนิทกับคุณเปรี้ยวไง
อืม
ก็เลยได้วิตามินมากินอีก
เออ
เป็น
เรา
เออ
วิธี
ก็ทอนมาได้อีก
อ๋อ
ทอนค่าใช้จ่ายมาได้
อืม เออ
เพราะว่าถ้าเป็นของปรุงของหมอทำให้เนี่ยแพงครับ
อืม
คือเราก็
รับยาที 50,000 50,000 เงี้ยไม่ไหว
อืมแสดงว่าหล่อแบบไม่ต้องพึ่งมีดหมอเนาะ
หลอดแบบ
คือจริงๆหลังๆมันจะรู้เองนะผมเชื่อมั่นว่าถ้าใครรู้ตัวเองนะ
ข้างใน
เออ
มันจะรู้ว่าตัวเองมันเหมือนเอาโทษนะอย่าไม่ได้เทียบกับสัตว์นะแต่จะเทียบกับสัตว์
เออ
ลิงเสือแมวเนี่ยเวลามันไม่สบายหรือแม้กระทั่งหมา
ก็จะเยียวยาตัวเอง
มันจะรู้เองว่ามันต้องกินอะไร
เออ
อืมประมาณนั้น
ลิงเนี่ยถ้าเราสังเกตมันจะไปมันไม่สบายปกติมันไม่กินมันก็จะไปเด็ดใบไม้มากินเพราะว่าเหมือนกับร่างกายมัน
อืม
เพลียหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าคนดูแลตัวเองเยอะๆเข้าอ่ะมันจะรู้ทันทีว่าเราร่างกายเราต้องการอะไรอ่ะ
อืม
แต่ในยุคนี้คนก็แบบว่าเออพึ่งศัลยกรรมพึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่นีโน่เคยแบบ
เออ ดูตึดูแบบ
ไม่มีเลย
ยังเป๊ะๆอยู่เลยอะไรอย่างงี้
คือคิดไหมคะแบบ
ไม่มีเลยให้ขยำหน้าพี่ได้เลย
หรือว่ามี <laughs> มีแบบคิดคิดบ้างไหมคะแบบผ่าทั้งหมดทำอะไร
ไม่มีฉีดไม่มีอะไรเลย คือพี่ไม่คิดนะพี่ชอบที่สุดคือพี่หนิงนิรุต
เออ
อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะ
พี่หนิงนี่ไอดอลพี่เลยบอกว่าถ้าพี่จะเหี่ยวพี่จะแก่พี่ขอเหี่ยวแก่แบบพี่หนิง
อื
เออ
ถ้าพี่จะเหี่ยวพี่จะแก่พี่ขอเป็นริชาร์ดเกียร์
ม อ๋อ
เออ
ค่ะ
แบบไม่รู้สิพี่ว่าเขาตามวัยอ่ะ
อ่า
เออ
แก่ก็หล่อได้
อ่า
เออ
นะผมเชื่อมั่นว่าแก่ก็หล่อได้
ไม่ถึงกับแอนตี้
เออ
อ๋อไม่ล่ะครับไม่ล่ะครับถ้าโอเคถ้าไปมีอุบัติเหตุหักเหิกอะไรเงี้ยต้องทำ
อ่า อ่
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ปล่อยมันเป็น
า ดีอยู่แล้ว
อืม
ไปตามวัย
อืมอืมจริงๆอย่างก่อนหน้านี้มันก็มีแบบดารารุ่นใหญ่หลายคนแบบว่าถูกเสนอให้ไปแบบ makeover ยกเครื่องหน้าใหม่เรามีเคยมีคนมาเสนอบ้างไหม
อ่าใช่เพราะมันมีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ศัลยกรรมอ๋อไอหน้านี่ไม่เคยดูดไขมันมาหน
อ๋อ
อ๋อแค่ไขมัน
เคยดูดไขมันคุณปุ้ยพิมลวรรณพาไปดูด
อืม
เป็นยังไงบ้างคะไขมัน
อืม
เจ็บไป2 วัน
<laughs>
เออ
เจ็บไป 2 วัน
เข็ดเลยหรือเปล่าคะเข็ดเลยหรือ
อืม
เข็ดไหมมันไม่เอาให้ดูดอีกก็ไม่ดูดแล้วนะครับแต่ว่ามันก็พยายามดูแลตัวเองที่บอกไง
เปล่า อ่า
เออ
หลังจากดูดเสร็จเราก็ต้องดูแลตัวเองไม่งั้นมันก็กลับมาใหม่
อืม
ทุกอย่างครับถ้าไม่ดูแลตัวเองมันก็จะกลับมาใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองหอบหืดเป็นแล้วมันก็ไม่หายหรอกแต่เราก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
ภูมิแพ้เป็นมันก็ไม่หายเราก็ต้องดูแลตัวเองไม่มีอะไรเนี่ยเท่ากับการดูแลตัวเองกับการป้องกัน
อืม
นะไอ้รักษามันเป็นทีหลังคือสุดวิสัยแล้วคือมันป่วยจริงๆก็ให้รักษา
อืม
แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็โอเค
นะครับ พยายามดูแลตัวเองให้มากที่สุดอันนั้นนะผมว่าเป็นเรื่องสำคัญแม้กระทั่งอย่างเราวัย50กว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่เคยคิดเดี๋ยวนี้ห้องน้ำนี่ติดราวจับ
อืม
ติดทุกอย่างหมด
เออ
กลัวลื่นล้มนู่นนี่นั่น
save ไว้ก่อน
มีไอ้หวอดึง
<laughs>
สัญญาณเตือนภัยดึง เพราะอยู่คนเดียวไง
เออ
ดึงอย่างน้อยข้างบ้านมันได้ยินแล้ว
อ่า
นึกออกไหมล้มไปในห้องน้ำอะไรก็ได้
เออ
คืออย่าประมาทกับชีวิตเพราะมันมีทุกวินาทีที่มันไปได้ตลอดเวลา
อืม อืม
อย่างล่าสุดก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เรานับถืออายุเท่าๆกัน ก็เนี่ย เลือดข้นไปบล็อกหลอดหัวใจอะครับ
อืม
หัวใจ ไม่ทำงาน เงียบล้อรถไปชน เนี่ยท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะไปงานท่านเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคือเช็คร่างกายอันนี้สำคัญนะ ถ้าไหวนะลองหาหนทางเดี๋ยวนี้มันจะมีแคมเปญตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย
อืม
บางทีก็ให้มาแบบราคาพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ประกันบางตัวให้เช็คร่างกายได้ด้วย
อืม
นะครับหนึ่งประกันชีวิตสำคัญนะครับประกันสังคมอะไรก็แล้วแต่ทำไว้เถอะครับถ้ามี นะเพราะว่าถึงเวลาที่เราเจ็บป่วยมันได้ใช้ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ เนี่ย พวกหลอดเลือดพวกอะไรมันไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่ก็ดูเป็นคนแข็งแรงดีมันก็ไปได้
ค่ะ
นะครับนักฟุตบอลตายคาสนามฟุตบอลก็มีเล่นกีฬา
โอเค
นะฝากไว้ครับมันไม่มีอะไรแน่นอน
เออ โอเค
ดูแลตัวเองกันครับ
เรียบร้อยครับ